สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพพัฒนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับเช่นเคยครับในช่วงเวลาของรายการนะครับมาติดตามผลของการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหรือหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของหน่วยครับในการลงพื้นที่ปฏิบัติงานตามแผนโครงการงานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นการพบปะพูดคุยกับสมาชิกกลุ่มแปรรูปกล้วยทอดกรอบดินโสให้คำแนะนำในด้านของบรรจุผลิตภัณฑ์และวิธีการใช้เครื่องหมายที่หน่วยให้การสนับสนุนอย่างมีประสิทธิภาพครับณบ้านดินโสหมู่ที่สี่ตำบลสากลนิคมอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ มาต่อที่ผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาของหน่วยครับในการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมตามแผนโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นงานซ่อมทางลูกรังกว้าง ห้า เมตรระยะทาง สามพันหกร้อย เมตรเพื่อประชาชนในพื้นที่ครับใช้ในการสัญจรและขนส่งพืชผลทางเกษตรได้สะดวกยิ่งขึ้นครับซึ่งผลของการปฏิบัติงาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ บ้านหนองจอกหมู่ที่ห้าหนองพันจันทร์อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวผลของการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำวันนี้ติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ